มองทั้งหมดแล้วเรามาหยาบมาละเอียด หยาบมาละเอียดนะก็คือว่ามองทั้งหมดรูปทรงมันประมาณไหนแอปเปิลมาประมาณเนี้ยมันรูปทรงท้ายลงมาอะไรเงี้ยนะ อันนี้ก็จากเขียนจากความทรงจำนะมั่วๆนะ ก็ประมาณนี้นะ อ่ะ แล้วถ้าเกิดเราตัดเส้นเนี่ยมันจะทำให้มีรูปทรงได้ง่าย แต่ว่าเราเราทับเนี่ย เราอาจจะเหลือไม่เหลือไม่เป็นไร แต่ว่ามันจะทำให้เราเขียนง่ายขึ้นเยอะเลยนะเหมือนกับเขียน portrait เนี่ยเราใช้โปรเจคเตอร์ฉายนะ พอเราได้รูปทรงแล้วเนี่ย เรามาใส่รายละเอียดอะไรยังไงก็เหมือนนะ ไอตอนที่เขียนครั้งแรก drawing ครั้งแรกมันเลยสำคัญ ถ้าเกิดเราเขียนตรงนี้เบี้ยว หรือว่ามันไม่ดี มันก็ ตั้งแต่แรกมันก็จะเป็นอย่างนั้นนะ แล้วประมาณนี้ มันใช้ได้หมดอ่ะ ด้านหัว ด้านข้าง ใช่ไหม ด้านข้างก็คือจับตะแคงอย่างเงี้ย จับแบนก็ได้ จับแบนก็จะได้เส้นอีกแบบหนึ่ง จับตะแคงมันก็ได้เส้นได้เส้นหนา เอ้ย เส้นเล็ก แล้วก็คมนะ ตอนนี้พอดีเราเขียนไม่ค่อยถนัดแต่ประมาณเอานะ อย่างเงี้ย เหมือนเราตัดเส้นนะ หลักการตัดเส้นก็คือว่า เราไปดูที่แสง ตรงไหนเห็นว่าแสงเข้าเนี่ยนะ ตรงนั้นน่ะจะเส้นคมนะ ถ้าเกิดตรงไหนแสง ตรงเนี้ยแสง นะ อธิบายเร็วๆนะ อันเนี้ยแสงพอรู้ว่าแสงเข้าเนี่ย เส้นเอาไลน์ตรงเนี้ยจะคมแต่บาง ไอ้ตรงนี้ด้านเงา ใช่ป่ะ มันจะต้องมีด้านใดด้านหนึ่งอะแต่ถ้าเกิดแบบรูปนั้นมันแสงเข้ามาสองด้านอะไรเงี้ยมันเขียนยาก เวลาคนเรียนศิลปะเนี่ยเขาจะให้ศึกษาเรื่องแสงเงาเป็นหลักเลย เขาก็จะพอเห็นแสงเงาจะมีแสงอ่ะมันจะมีไฮไลท์ มีเงา มีเงาตกทอดใช่ไหมเขาก็เลยต้องจัดจัดหุ่นใช้แสง ใช้แสง ยิงมานะ แล้วเด็กมันจะเขียนง่ายมันจะเรียนรู้ได้เร็ว อ๋อเหรอเห็นแล้วเนี่ยอ๋อมีแสงด้วยมีไฮไลท์มีเงาอะไรเงี้ยนะ แต่ถ้าเกิดโดยไทยๆส่วนใหญ่นะ พูดได้แล้วไม่ค่อยจัดแสงนะ ตามสภาพเลยใช่ไหมเอาหุ่นนิ่งมาวางปุ๊บเอาเขียน เด็กไม่เห็นแสงเขียนยาก นะ ผมเรียนมาอย่างเงี้ย ก็คือเขาบอกว่าไม่เห็นมีแสงเงา โอ้โหหุ่นต้นแบบก็ไม่มีแสงเงาจะให้จินตนาการให้ เดาเอาอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยนะ มันก็ มันยากนะ คือฝรั่งเนี่ยเขาเขารู้ว่าเรียนรู้ขั้นแรกเนี่ยคือการเรียนรู้เรื่องแสงเงานะ มันก็เลยสำคัญนะ เพราะมันไปเกี่ยวกับเส้นเรื่องน้ำหนักเรื่องอะไรหมด